ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วอีกเช่นเคย เอ แซด เอส เอฟ สิบสาม ครับ แล้วไม่ต้องเสียอันนี้คือผมเล่นมาสักพักใหญ่แล้วล่ะแต่ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะผมขี้เกียจ เมื่อผมเพิ่งโหลดกลับเข้ามาเล่นใหม่ใหม่ได้แล้วก็ไม่เป็นชีวิตก็ไม่เป็นอมตะด้วย จริงๆผมจะลงหลายอันแล้วล่ะแต่บางทีผมโหลดมาแล้วมันเป็นเล่นไม่ได้มันเป็นอมตะมันเล่นไม่ได้ทุกอันที่ผมเคยโหลดมามันเป็นอมตะหมดยกเว้นอันนี้ เดี๋ยวไปของเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ที่เพิ่งที่ยังไม่ได้ที่เอาออกมาแล้วคือเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็ มีนิดหน่อย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มานั่ง เพราะผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานละกลับมาลงสักหน่อย ครับผม มอนสเตอร์เยอะด้านล่าง ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยพอดีผมไม่ได้ใส่หูฟังเหมือนครั้งก่อนๆ ก็ขออภัยโทษก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าได้ยินเสียงอะไรเข้าไปข้างใน ถ้าคนมี ความคิดอะไรที่จะให้ผมเล่นเกี่ยวกับ Minecraft ก็บอกผมได้นะครับ แต่มันก็เป็นได้แค่บางอย่างเพราะใน Minecraft ถ้าเป็นในมือถือมันลงบอทไม่ได้หมดทุกอัน ที่ใช้ไม่ค่อยมีไม่ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ มอด Minecraft ส่วนใหญ่ถ้าเป็นในมือถือจะใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้มันจะไม่มันจะใช้งานไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่ที่ใช้งานได้ต้องไปเล่นในคอมนู่น นี่คือผมไม่ได้เล่นในคอมไงมันก็เลยปัญหาก็ตรงที่มันไม่ได้เล่นในคอมนั่นแหละ ในที่บ้านผมอย่างนี้ผมไม่ได้ใช้โกงถ้าผมก็ไม่ได้ใช้โกงนะ ผมพอดีผมเดินทางไปมาเพราะผมตอนแรกผมไปเกิดตรงนู่นแหละหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะ แต่ผมก็ไม่ได้อยู่ตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หรอกเพราะตรงนั้นมัน ไอมีโจรบุก แล้วผมก็เลยหนีออกมาเพราะผมสู้ไม่ไหวเพราะตอนนั้นผมมีแค่เครื่องเหล็กเอง เครื่องเหล็กทั้งชุดเองแต่ผมก็ฟาร์มเหล็กไปเยอะแล้ว ผมฟาร์มเหล็กแล้วก็ฟาร์มของไปเยอะ แล้วพวกพวกนี้ผมก็ไปได้มาจากตรงนู้นแหละ ไปนั่งฟาร์มสองสามต้องหลายวันแล้วต้อง หลายวันแล้วไมค์ครับนะผมเล่นมาตั้งหลายวันแล้ว แต่พอดีผมขี้เกียจ ผมขี้เกียจลงแค่นั้นแหละ หาเดี๋ยวผมขี้เกียจลง ผมไม่รู้ไงว่าจะลงอะไรดีอ่ะ คอนเทนต์ผมก็ไม่ค่อยมีเพราะส่วนใหญ่คนเขาก็ทำไปแล้วร้อยวันก็ผมก็ทำไม่ได้เพราะต้องไปลงเพราะมัน เพราะร้อยวันผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอะ
เออขอโทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนคะ
Lucky Block ผมก็ไม่มีเพราะลง mod Lucky Block มามันก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้
ขอบคุณค่ะ
นี้ผมก็มีอย่างเดียวที่ผมจะทำก็คือลงไปฟาร์มของแค่นั้นแหละ อาจจะเงียบๆบ่อยนะครับเพราะผมก็ไม่มีอะไรจะพูด
ความทรงจำอันสดใสของน้อยก้าวผ่านฤดูเฟื่องไขปริศนาเอโดงาวะโคนันที่ถูกลักพาตัวแสดงฝีมือสืบคดีจนต้องประหลาดใจผู้มองเห็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือยอดนักสืบโคนัน
ถ้าได้ยินเสียงอะไรเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ ผมก็แค่มานั่งฟาร์มของสักพักนึงแล้วก็จบคลิปแค่นั้นแหละ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็บอกมาได้เลย แต่บางอันผมก็ไม่สามารถทำได้นะครับ อย่างเช่นร้อยวันหรือไม่ก็ Lucky Block พวกนั้นผมก็ทำไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดผมก็พอทำได้นะครับ อยากให้ผมเอาชีวิตรอดยังไงแบบเล่นโหมด hard หรือเปล่า หรือจะเล่นหรือจะให้ผม ทำไงก็ได้ หรือไม่ก็ให้ผมเล่นแต่แรก แต่คอนเทนต์เอาจริงๆนะ mod บาง mod มันก็มีแหละ resource pack ผมก็มีเพียบเลยเป็นร้อยอะ แต่เพราะความที่ resource pack มันเยอะทำให้เครื่องผมมัน lag แต่ resource pack ส่วนใหญ่ใช้งานไม่ค่อยได้สัก สักเท่าไหร่ resource pack ที่ผมดาวน์โหลดเข้ามามันจะใช้ในมือถือไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะไปใช้ในคอม เช่นผมก็ใส่ไปแล้วใน resource pack อันหนึ่งอะผมก็ไม่รู้หรอกคืออะไร ผมผมก็ใส่ไปมั่ว
ตอนดนตรีรัตติกาลของเหล่านักสืบสันนิษฐาน
ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ลงคลิปเลยก็ได้นะ เพราะผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไร Roblox ผมก็ King Legacy ผมก็เวลตันแล้วอ่ะ แต่ผมก็ยังใช้ผลง่อยๆอ่ะ
เรายังตาม
ผมก็ยังเช็คให้ผลผลอะไรไม่รู้ล่าสุด แต่ก็เป็นผลที่เป็นแค่ระดับ Legendary แค่นั้นแหละ
ท่าทาง
ผลผลผมเคยสุ่มได้ผลระดับแรนะ แต่เป็นแค่ของรหัสเพื่อน
อาจจะหลงทางจริงๆก็ได้เลย
เพราะตอนนั้นผมไปฟาร์มให้เพื่อนแล้วผมก็ไปสุ่มผลปีศาจ
และหาจุด
แล้วเพื่อนคือใช้ผลฟีนิกซ์อยู่แล้วไง
ติดต่อ ไม่พบ
เพื่อนของผมมันใช้ผลฟีนิกซ์ระดับ Legendary อยู่แล้ว แต่ผมก็ไปแจกเด็กเพราะมันไม่ใช่รหัสของผมไงผมก็ไม่สามารถใช้ผมก็ไม่สามารถเอาไปใส่ได้
ของนี่มันถูกล็อกไว้ด้วยนะ
เปิดก็เปิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไปให้รหัสผมได้
ให้ตายอีกรอบ ทำไมต้องทำอะไรยุ่งยากแบบนี้ด้วยนะถ้างั้นลองใส่ชื่ออาคาชิสึกะเคก็แล้วกันนะ เอาละ
เอ่อ ปกติพวกคนจะตั้ง password กันแบบไหนเหรอครับ
เออวันเดือนปีเกิดค่ะ
ของฉันก็ห้าห้าหกสามที่หมายถึงคุณโฮโกโร่
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าในกรณีที่เป็น password ยาวๆจนจำได้ยากล่ะครับ
ก็อาจจะโน้ตไว้ในโทรศัพท์
ฉันคงเขียนใส่กระดาษโน้ตเล็กๆแล้วก็เอาไว้ในที่ที่เราหาเจอคนเดียวอะเออ ว้าว ฉันเจอแล้วเจอ password แล้วล่ะ
สุดยอดเลยค่ะคุณพ่อ
ฉลาดมากครับอาจารย์
อะไรวะเนี่ย อุ้ยเจอ เอานะถึงผมจะมีพวกแร่เหล็กเยอะก็จริงอะแต่ผมไม่มีถ่านเพราะถ่านผมไม่ได้เอาไปด้วย
นี่ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยหาคนคนนั้นนะครับ ผู้หญิงที่พี่สาวกำลังหาอยู่ไงล่ะครับ พ่อหนู ทำไมเธอถึง อ๋อ น้ำผลไม้ที่พี่สาวซื้อมาแล้วก็ใส่ยานอนหลับนั่นแล้วก็ ผมไม่ได้ดื่มหรอกครับผมเทมันทิ้งลงพื้นไปตั้งครึ่ง เพราะตอนที่เปิดขวดน่ะผมไม่ได้ยินเสียงแกรกตรงฝาขวดเลยนี่ครับนั่นน่ะแปลว่าพี่สาวเปิดมันมาก่อนแล้ว ไปในขวดใช่ไหมล่ะครับ ว่าแต่ว่า ถ้าอยากจะหาคนให้เจอแล้วก็ ก็ไปหาคนพวกนั้นโดยตรงเลยสิครับ ของคนที่พี่สาวส่งไปหาเมื่อกี้เนี่ยมันมีที่ติดต่อกับที่อยู่ออนไลน์ไปหาที่ของเขาได้นะครับ ไม่ ราคาโทรนี่ค่ะ ทำไมถึงรู้ชื่อฉัน ที่ผมมีความลับก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีรอยขีดข่วนจนเป็นแผลที่ที่ผิวของคุณ ถ้าหากผู้ชายบอกไม่ค่อยระวังหรือไม่เอาไปใส่กระเป๋า แล้วก็มันคงจะไม่มีรอยเลือดขนาดนี้หรอกครับ ในกระเป๋า
เออเดี๋ยววันนี้ผมมีอะไรจะทำละ ผมจะสร้างบ้านอิฐอยู่บนต้นไม้ตรงที่ผมอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวผมถ้าผมสามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นในใน Minecraft ได้ผมก็อาจจะทำคอนเทนต์เล่นกับเพื่อน ก็ได้ เพราะถ้าร้อยวันคือต้องเล่นกับเพื่อนไง เล่นคนเดียวคือมันเล่นไม่ได้ ที่ผมผมทำบอกมาทำร้อยวันไม่ได้อะเพราะผมเล่นคนเดียวอะ แล้วลัคกี้บ็อก
เลย
ส่วน Lucky Block เหรอเพราะผมลงพบ mod mod มันใช้งานไม่ค่อยได้ Lucky Block mod มันใช้งานไม่ค่อยได้ ไม่รู้คนจะได้ยินเสียงในเกมหรือเปล่าผมปรับสูงไว้เกินไปถ้าเสียงในเกมดังก็ขออภัยด้วยพอดีผมปรับสูงไปหน่อย เพราะผมลืมปรับคืน แย่แล้วขึ้นไม่ได้
ปกติเมื่อยิงปืนแล้วตะกั่วเขม่าวดำพลวงแบเรียมสารประกอบไนเตรตจะกระจายออกมาแล้วก็จะไปติดตามร่างกายของพี่
pickaxe ดันพังซิก่อน
พี่สาวอาจจะใช้สตัฟกันทำให้ผู้ชายคนนั้นสลบและจัดท่าให้เขาถือปืนไว้แล้วพาเขามานั่งตรงฝาชักโครกสินะโดยให้เขาบกปากกระบอกปืนเอาไว้ แล้วก็นำเชือกผูกรองเท้าบูทที่แกะออกมาโดยปล่อยโฟมเอาไว้แล้วก็เอาไปร้อยผ่านไกปืนที่เขาถืออยู่เพราะว่ามันเลยออกมาจากฝาชักโครก เพื่อไม่ให้เขม่าวดินปืนโดนตัวเอง
เกือบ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 ได้ระเบิดแล้ว
ก็เลยเอาผ้าขนหนูคลุมศีรษะเอาไว้
เกือบได้ร่วงไปด้านล่างแล้ว
ส่วนอีกผืนก็ทำให้กลายเป็นผ้าขนหนูเปียกแล้วเอามันไปวาง
ผมเพิ่งย้ายบ้านมาได้ไม่นาน เพราะตอนแรกผมก็สร้างบ้านตรงนู้นแหละหมู่บ้าน วี ซี มีโจรบุกกระทันหันผมก็เลยยังไม่ได้เตรียมอะไรกลับมา ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
เพราะอะไรครับ ใช่การตายของพี่คุณเหรอครับ
ค่ะ เป็นเพราะว่ามือขวาของพี่น่ะกำลังลื่นอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้ยินสิ่งที่คุณอามุโระที่อยู่ด้านขวาถาม ตอนที่ยิงออกไปข้าเอาหูซ้ายไปแนบที่ขาของผู้ชายคนนั้นไว้
เพราะท็อตส่วนใหญ่ผมเพราะนี่ท็อตส่วนใหญ่ผมเอามาจากบ้านตรงนู้น
ป้องกันหูขวาไม่ได้
บ้าน เอ บี ซี หมู่บ้าน เอ บี ซี อ่ะมันน่าจะไม่เหลือแล้วมั้ง
คนที่ของในคุณลุงคนนี้ก็คือคอมพิวเตอร์
เพราะโจรมันดันบุกกระทันหันผมก็เลยออกมาก่อนเพราะตอนนั้นผมสู้ไม่ไหวจริงๆอาวุธผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไร
ก่อนที่คนคนนั้นจะมาถึงก็โดนไล่ให้ ออกจากสำนักงาน และคนที่ปลอมคนในสำนักงานออกมาต้อนรับ พัสดุไหมครับ และว่า พิสูจน์ได้แน่ ก็เลยขโมยโทรศัพท์ของเขามายิงเขาจนตาย คนที่ต้องการได้ยังไงล่ะครับ เธอเป็นใครกันแน่ล่ะ เอดางาวะโคนัน เป็นนักสืบครับ เอ๊ะ นักสืบเหรอ โทษทีครับข้างหน้าข้างหน้าไฟแดงแล้วครับ งั้น ของฉันกับบัตรเครดิตในกระเป๋าของฉัน ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ดูจาก แต่ว่า ตรวจดูจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เธอหลายๆอย่างด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าโทรศัพท์ที่วิ่งออกมาจากผู้ชายคนนั้น นี่เอง ก็เลยเอารูปมาเป็นพื้นหลังรูปหนึ่งและผู้ชายคนนั้นก็คือ คนที่โดนโจรปล้นธนาคารยิงตาย นายธนาคารชื่อคุณโทโนะเคนยะ สาวคงกำลังตาม
รอสักแป๊บนึงนะ ผมขอตัดไปตอนที่มันเผาเสร็จเลยแล้วกัน โอเคมาต่อได้เลยครับ พอดีเสร็จแล้วอ่าพอดีฝนตกด้วยแหละ อาจจะแหลกๆนิดนึงเพราะฝนตกนะครับ สร้างเสร็จอ่ะหลอมเสร็จละที่เหลือแค่สร้าง ผมไม่สามารถใช้คำสั่งได้ เพราะผมไม่ได้ใช้ game mode เพราะผมไม่สามเพราะผมไม่ได้ใช้ game mode ตั้งแต่ตอนแรก ผมก็เลยไม่สามารถใช้คำสั่งได้ ปกติถ้าฝนตกนะผมใช้คำสั่งครับทำวิ
ว่าแต่
weather clear
รู้หรือยังว่าใครเป็นคนร้ายนะครับรู้แล้วครับ
ปกติอะ
แต่คงไม่บอกพี่สาวหรอกนะ อะอะไรกันน่ะ แบบนี้มันผิดสัญญานี่นะ ว่าผมน่ะ ไม่อยากบอกจริงๆนี่นะ โดยเฉพาะคุณ คุณอุรากาวะ
ว่าตอนนี้
จะพอไหมเนี่ย
จะยังไม่มีอันตรายอะไรหรอกนะครับ
แต่ว่านะถ้าเป้าหมายของเธอคนนั้นการฆ่าตัวที่เหลืออยู่อีกคนหนึ่งจริงๆแล้วก็
เออเมื่อกี้มีเสียงเหมือนเสียงปืน
รถคันนี้แหละค่ะ
เอ๊ะ
ในรถคันนั้นไอ้โกคาวะคุงถึงรถคันนั้น ตอนต่อไปตอนปฏิบัติการของเหล่านักสืบเบอร์เบิล
ครั้งนี้สร้างใหญ่หน่อย เพราะเซิร์ฟนี้ผมจะเก็บเอาไว้ให้เพื่อนเข้ามาเล่นด้วย ไม่ใช่เลยผมจะไปเล่นกับเพื่อนด้วยแหละเซิร์ฟเนี่ย ผมสร้างไว้สำหรับเล่นกับเพื่อน ตอนแรกผมก็จะเล่นกับเพื่อนแต่เพื่อนไม่มี Minecraft เหมือนผมเลยเซิร์ฟ นะครับ ผมก็เลยเล่นคนเดียวน่ะเหงาเหงาหงอย
แต่ว่ามีเพื่อนส่งเข้ามา ผู้ว่าจ้างของเห็นคุณลุงก็เลยพาผมไปที่ร้านและคุณอามุโร่ที่เป็นนักสืบรวมสามคนไปลงที่มัดของเธอมา แต่ว่าผู้จ้างที่มาก็ดี หลังจากนั้นพวกเราก็กลับไปที่สำนักงานนักสืบแต่ก็มีการติดต่อจากผู้ว่าจ้างมาอีกเราก็เลยต้องพากันออกมาจากร้าน
อ๋อ
หรือว่า อะไรกันเนี่ย
เล่นคนเดียวมันเหงาอ่ะทุกคนเป็นผมไหมเวลาเล่นอะไรคนเดียวแล้วมันรู้สึกเหงาเหงาอ่ะ
ผู้ชายที่จับตัว เขาคงคิดว่าหนีไม่พ้นก็เลยชิงฆ่าตัวตายด้วยเปลวไฟซะก่อน แต่โกราพาเธอไปส่งที่บ้านตามที่อยู่ซึ่งเธอได้เขียนให้ตำรวจ ที่นั่นเราพบว่ามันมีเครื่องหมายหอหีบอยู่ตรงนั้น แล้วก็บอกเราค้นหาเครื่องดักฟัง มาดูที่ใต้เตียง อีกด้านหนึ่งผมที่ออกจากแมนชั่นและตามเธอที่อ้างว่าจะออกมาซื้อของ ก็โดนเอาน้ำผลไม้ใส่ยานอนหลับมาให้ดื่มตอนอยู่ในรถ แต่โชคดีที่ผมไหวตัวทันและเป็นฝ่ายฉีกหน้ากากของเธอซะเอง ชื่อจริงของเธอก็คือคุราคาวะเซเรนะ
เดี๋ยวรอผมสักแป๊บหนึ่งต้องกลับไปด้านล่างอีกทีหนึ่ง
เธอกำลังตามหาตัวคนร้ายที่ปล้นธนาคารสามคนที่โคโนะเคนยะคนรักของเธอเพื่อแก้แค้นจึงได้ก่อคดีมา ขณะเดียวกันพวกคุณลุงโคโมโร่ก็ค้นพบความจริงของตนเอง และรีบเดินทางไปยังที่อยู่ของผู้หญิง เป็นคนร้ายที่เหลืออยู่ และทางด้านดรอากาสะกับไคบาระที่ได้รับโทรศัพท์จากรัน
เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนะครับ
ว่าติดตาม
เพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนักเดี๋ยวผมไปขุดด้านล่างก่อน
มาด้วยรถโอโบกิยะ จากเซเว่นตอน
ต่อไปก็รอเผาเสร็จนะครับ แต่มันก็ไม่ต้องใช้เยอะแล้ว เผาสักนิดหน่อยก็น่าจะพอแล้ว ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นน่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับ
อ๋อขอโทษนะคะ ฉันไม่ชอบรักของพวกนี้หรอก นี่พี่สาวทำงานอะไรเหรอคะ นักเขียนนะสิฉันต้องรีบปั่นต้นฉบับส่งแล้วอ่ะ คนนี้คิดจะเข้าหน้าเธอเหรอ อ๋อ
สักแป๊บ นี่แค่หกอันนะก็พอละ เพราะมันก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นอะ ถ้าเอาจริงๆคือถ้าผมจะสร้างจริงผมสร้างใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แต่ผม
เขาเคลื่อนที่กัน
ก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมขี้เกียจ
คงเจอกันละสินะ
ไม่ละแค่นั้น
วางผิดจุดอีกนะ
ราชินีก็น่าจะตามทันนะนะว่าแต่ว่าทำไมเขาถึงได้เร็ว
อาจจะเล่นลำบากเลยนะครับ เพราะปุ่มเดินของผมปุ่มกระโดดมันเล็กลง
แต่ว่า
อาจจะเห็นผมเล่นลำบากนิดนึง
แต่ว่าเขาคงมีเป้าหมายอะไรสักอย่างแน่ๆละ
เหตุผลมันก็เพราะงั้นแหละ เหตุผลก็เพราะมึงปีนขึ้นมาหาแม่งก็ไม่ปูที่นอน
คุณนะครับ ถึงทำให้คุณสบายใจไม่ได้ก็ตาม แต่ผมคิดว่าคงไม่มี
ปีนเดินเหยียบอีก
เวลานี้หรอกนะครับ
ทีนี้ตู
สบายใจได้ ถ้าพวกเรา เผลอทำเกินของศพอาบิเกล แล้วก็อาจจะแจ้งตำรวจก็ได้
ต้องเว้นกัน
แต่เพื่อที่เขา
ทืบตรงนี้ออก
สามารถสร้าง
แตงโมต้องปลูกเว้นๆกันอะ งั้นไม่ได้
กันนะครับ
งั้นมันจะไม่โต
แต่ว่านะถ้าเป้าหมายของผู้หญิงคนนั้นคือการฆ่าโจรปล้นธนาคารที่เหลืออยู่แล้วก็ โจรพวกนี้ก็ได้นะ
คุณพ่อคะ
ใช่ครับ เพราะงั้นเขาก็ยังอยู่ในอันตรายอยู่ดีนั่นแหละครับ เรารีบไปกันเถอะ
แตงโมมันตกไปได้ง่ายมาก
หอมจังเลยอ่ะ เธอพูดอะไรออกมาน่ะเจ้าหนู ที่ว่าไม่อยากให้ฉันตายน่ะ อย่าบอกนะว่าพอฉันฆ่าโจรปล้นธนาคารที่เหลืออีกคนแล้ว ฉันจะฆ่าตัวตายนะ ครับ ไม่ใช่หรือไง เธอน่ะคงเห็นยานอนหลับในกล่องยาที่อยู่ในเสื้อโค้ทก็เลยคิดแบบนั้นสินะ ที่ฉันเอามาด้วยเพราะหนนี้ฉันรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับจำนวนก็ไม่มากมาย แค่นั้นน่ะไม่ถึงตายหรอก มันพอเหมาะพอเจาะ ก็เลยใช้ตอนที่ลักพาตัวเธอมาไงล่ะ ไป ยานอนหลับเจ้าตัวด้วย ในกรณีของผู้ตายคนแรก เอาศพเขาไปซ่อนไว้ในกระเป๋าละ แหมไอ้การที่เราไม่อยากฟังภาษา คิดว่าตอนที่เขาเข้าไป พี่สาวคงจะฟังเสียงร้องตกใจ เธอสินะครับ แต่เขาก็กลับบอกให้เขารู้ว่าในห้องนี้มีเครื่องฝังศพอยู่ด้วย อาจจะทำให้เขาระวังตัวมากขึ้นอาจจะเพราะเหล้าปืนที่พี่ใช้ฆ่าผู้ชายคนแรกนั่น พี่สาวก็เอามันมาใส่ในเคสหน้ารถทั้งๆที่ยังมีเลือด พร้อมกับปืนอีกกระบอก รวมกับกระบอกที่สาว
สร้างบ้านเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวผม เพื่อนเผาอีกรอบหนึ่ง
นั้นเสร็จแล้วยังมีสามกระบอก
เดี๋ยวผมจะไปตัดตอนที่ผมเผาเสร็จเลยแล้วกันเพราะผมไม่อยากคลิปนานไปกว่านี้
ที่เจอ
โอเค
ที่เอาออกนะว่า
โอเค พอดีผมสร้าง พอดีผมลืมเปิด
น้ำที่วางบนโต๊ะห้อง
คลิปหลังจากที่ผมเผาเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ย
โน้ตก็อยู่ทาง
ประมาณบ้านก็จะออกมาประมาณเนี้ย
เปิดโต๊ะตอนโทรศัพท์
เดี๋ยวไปเอาประตูกัน
และเพื่อไม่ให้เกิดเงาทางด้านซ้ายโคมไฟก็เลยไปตั้งไว้ทางขวา
ประตูอยู่ไหนวะ
ก็อยู่บนโต๊ะทางซ้าย
ไม่เป็นไร ถ้าประตูไม่มีก็คราฟใหม่ซะเลย
แล้วก็คนคนนั้น
ง่ายๆ ไม่ยาก
ลูกค้าไปไวๆโทรมาบอกว่าเป็นนักเขียนที่กำลังปั่นต้นฉบับให้ทันเส้นตายพี่สาวโทรไปหาเธอหลายครั้งแต่ว่ามือถือของเธอก็ปิดอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ถึงแม้ว่าดึงสายโทรศัพท์บ้านออกก็เถอะ แต่คงไม่มีนักเขียนที่กำลังปั่นงานปิดมือถือแบบนั้น แน่นอนเพราะว่าเขารู้ว่าผู้ชายคนนั้นโดนยิงตายที่สำนักงานนักสืบโมริ คิดว่านักสืบโมริอาจจะรู้ว่าคาชิซึกะเคก็คือคน ตกลงว่าตำรวจ
อื้อ
ในโทรศัพท์ของคุณคาชิซึกะแล้วก็โทรมาหาเธอ
เออ
จริงสิ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง หลังจากที่นาย เก็บไป นั่นเพราะปกติแล้วเขารู้ว่าเลขธนบัตรสองร้อยล้านที่เขาปล้นมาน่ะ ตำรวจอาจจะรู้หมดแล้วก็ได้ก็เลยเอาไปซื้อของถูกเพื่อจ่ายธนบัตรอีก กรอบข้าวหน้าเนื้อเยอะๆก็คง แต่ละ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะมีใครจำได้ มันต่างจากร้านสะดวก มากเพราะว่าส่วนใหญ่
ไม่น่า เออ ผมลืมบอกไปที่ผม
ถึงจะตรวจพบว่ามีการใช้ธนบัตรหนึ่งเยนที่หลังมันก็
แซนที่เป็นผู้หญิง ผมไม่ดู
ทำให้เห็น จริงนะ
เป็นแซนที่ผมไม่รู้ไปหามาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้หามาได้ไง
นั่นสินะ เห็นใจข้อสันนิษฐานของเธอฉันจะไปหาตำรวจแต่ว่าที่สันนิษฐานมาเนี่ยมันผิดพลาดไปจุดหนึ่ง ที่ฉันออกมา เพื่อนที่เป็นพวกคลั่งปืนเอ๊ะแน่นอนว่ามันใช้ยิงไม่ได้ จะบอกว่าปืนของจริงอีกกระบอกหนึ่งนั่น เออ เออ ถ้ารู้ถึงขนาดนั้นแล้วล่ะก็คงปล่อยให้กลับไปเฉยๆไม่ได้แล้วล่ะนะ ใช่จริงๆคุณนั่นเองอะ อีกนิดเดียว หัวมุมขวานี่แหละเขาอยู่แถวๆนั้นแหละ
เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรากลับมาที่ก่อนดีกว่า ผมไม่อยากพูดถึง
นี่คือสภาพบ้านที่ผมสร้างขึ้นมา ถ้าทุกคนคิดว่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
เลยไม่รู้ว่าโคนันคุงอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ผมก็ไม่อยากจะคิดนะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่พ้นอันตรายก็ได้นะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรละขอขอจบคลิปเลยแล้วกัน บ๊ายบาย